สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับ วันนี้ก็ จะมานะครับรีวิวนะครับสำหรับทัพ ที่เขาใช้ในการเล่น ในตำแหน่งระดับผบนะก็ซึ่ง หลังจบ ซี เค มาเนี่ยก็ชิงจักรก็ได้ผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝั่ง วี เอ็น ก็ได้จักรไปนะ แต่ทีนี้ก็มีท่านสาเกนะครับ ก็ได้เอาทัพนะครับในระดับผบเนี่ย มา มานำเสนอให้นะก็คือมาแนะนำให้เอามาให้ผมฝากมาให้ผมช่วย แชร์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆผู้เล่น เกมสามก๊กนี้นะครับ จะได้ไว้เป็นแนวทางแล้วก็จัดทัพด้วยนะ ซึ่ง ที่ท่านสาเกเขาส่งมาก็เป็น ไอ ดี ของท่านแตงนะ ก็เขาก็ได้แชร์เอามาให้ ดูหลายทัพเลยนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเยอะนะเนี่ยก็มีสกอร์ทั้งบุกแล้วก็ทั้งรับนะ ซึ่ง การเจอก็เป็นการเจอกันระหว่างท่านแตงแล้วก็ ไอ ดี ของฮักนะ ก็ มาดูกันว่าทัพในผบมีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็ทางซ้ายก็เป็นของฮักนะ หลักๆก็เดี๋ยวผมจะมาดูนะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีวิวด้วยนะว่าเขาผสมเทพอะไรนะ ผมก็ผมเองตัวผมเองก็ไม่มี ไอ ดี ระดับผบนะ แต่ผบนี่ใช้เทพกี่ใบอะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคงจะต้องเข้าไปดูรีเพย์นะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่าเขาใช้เทพโอ้ย การใช้เทพนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น มีซ่อนเร้นนะครับ อันนี้สองใบและยักษ์สี่ อันนี้สี่เป็นหกแล้ว คำบัญชาอีกสี่ แปดนะครับ แปด เก้า สิบใบ ทั้งหมดสิบใบนะ เทพทั้งหมดสิบใบก็ อย่างทัพนี้นะครับ ท่านแตง ท่านตะเกเขาได้จัดเอาไว้นะ ทัพนี้ก็ เป็นฝ่ายลับนะ ก็จะมี เดี๋ยวผมขอดูก่อน มีจกหยงนะ เอส พี แล้วก็เล่าเซียนตำนาน บางทองตำนาน จกหยงตำนาน แล้วก็จิวยี่ตำนาน หัวโตตำนาน แล้วก็มี จูกัดเหลี่ยงนะ เบ้งนะครับ อยู่แถวที่สามนะครับ แล้วก็มีซุนซ่างเซียงนะครับ ตำนาน แล้วก็ จูล่งนะครับ ทีมเตียนปันนะ ซึ่งใช้เทพคำบัญชา ในทัพนี้นะ ก็ที่ผมดูดูก็คือการคอมโบก็จะใช้ มีสามเทพใช่ไหมก็คือมี คำบัญชานะครับ แล้วก็ยักษ์สี่ปีศาจ แล้วก็ซ่อนเร้นว่างเปล่า ก็คือยักษ์สี่ปีศาจก็จะใช้พวกเป็นพวกจิวยี่นะ จิวยี่บังทองอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ตัวหัวโตตำนานเนี่ยใช้ซ่อนเร้นนะครับ ซ่อนเร้นว่างเปล่านะ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่า คุณสมบัติของเทพเนี่ยมีอะไรบ้างนะ อ่า แล้วก็มีจกหยง เอส พี นี่ก็ใช้เป็นคำบัญชานะครับ แล้วก็มีจูล่งตัวนี้ก็ใช้คำบัญชา แล้วก็เล่าเซียนนะครับ ตำนานก็ใช้คำบัญชานะครับ อ่า ก็สามเทพนะครับ ส่วนทางซ้ายมือเราก็เป็นของฮักนะ ก็ ไอ ดี ฮักก็มีเล่าเซียนนะครับ เล่าเซียนตำนาน เสี่ยวเกี้ยวตำนาน กุยแกตำนานนะครับ แล้วก็ อ่า บีฮูเหยินเตียนปันนี่เป็นตัวเส้นนะ ซึ่งรอเอาเบ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็จูล่งเตียนปันนะครับ แล้วก็ซุนเซ็กก็เทพก็น่าจะเป็นคำบัญชานะครับ อ่า คำบัญชา อันแรกแล้วก็เสน่ห์เย้ายวนใจนะครับ พลังบ้าแล้วก็คำบัญชานะ ก็เป็นทัพเบ้งคู่กันเลยนะครับ ก็ อ่า ทัพไหนที่มีเบ้งก็ค่อนข้างที่จะถือว่าทัพนั้นเป็นทัพหลักนะ ก็ดูจากการคอมโบก็คือ อ่า ของท่านของของฮักเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเน้นไปทาง อ่า แตกคอนะ เพราะว่า เอ่อ จริงๆแตกคอนี่มันตัวไหนอ่ะ อ๋อ เขามีนี่เตียวเซียนนะ เตียวเซียน แล้วก็ หวังโยอิงนะ ก็เพราะว่าใช้เป็นเสน่ห์เย้ายวนใจนะ ก็เป็นทัพที่จะทำให้แตกคอนะ แล้วก็เน้นเป็นพลังบ้านะครับ ของซุนเซ็ก แล้วก็คำบัญชาซุนเซ็กนะ อืม แล้วก็ ทางฝั่งทาง อ่า ของท่านแตงเนี่ย ของท่านสาเกที่เขาจัดไว้เนี่ยก็จะเน้นเป็นเผานะครับ อ่า เผา แล้วก็ทางซ้ายก็จะเป็นหลบกับแตกคอนะ คุณสมบัติก็ จริงๆแล้วแตกคอกับหลบนี่ผมว่า สองทัพนี้ก็โอเคนะ แต่ว่าผมว่าผมมองว่าหลังๆมาเนี่ยผมแพ้ทัพเผานะ เพราะว่าทัพเผาผมว่า มันค่อนข้างที่จะ เพราะว่าในระดับประสุเองนะบางทีทัพคำบัญชาผมไปบุกนะ เจอพวกตั้งรับไว้เป็นพวกบังทองเบ้งพวกนี้ คือตีแตกยากนะ คือค่อนข้างที่จะยากมากเลย ผมว่าทัพเผาตอนนี้ผมว่า โอเคนะ ถ้าจะเล่นคือถ้าจะรวมรวมเป็นทัพเผากับพวกเบ้งนะ อ่ะ การคอมโบก็คือจกหยง เอส พี เนี่ยก็คือจะใช้คำบัญชาใช่ไหม อ่า เมื่อ อ่า เวลา เวลา เวลาฝั่งตรงข้ามเขาออก skill อะนะ จกหยง เอส พี ก็จะใช้เทพนะครับ คำบัญชาออก แล้วก็จะออกเพิ่มเติม ก็คือพอออกเพิ่มเติม skill เนี่ย จะสร้าง damage เผาไหม้ พอสร้าง damage เผาไหม้ปุ๊บเนี่ย อ่า จกหยงตำนานก็จะออก skill ตามนะ เพราะว่า อ่า เมื่อมีทหารมิตรสร้าง damage เผาไหม้ หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ย ก็จกหยงก็จะออกปลุกนะ ก็ประมาณนี้นะ combo นะครับ แล้วก็จิ๋วยี่อะไรพวกนี้นะ แล้วก็มีเล่าเซียนซึ่งมาใช้เป็นคำบัญชาเหมือนกันนะ อันนี้ก็แต่จริงๆแล้ว key หลักของทัพนี้ก็คือ รอให้พวก เอ่อเนี่ยพอเวลาเล่าเซียนเขาบุกใช่ไหมเดี๋ยวผมต้องดูนะว่าการทำงานมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมต้อง อ่าเห็นไหมคือ เวลา คู่ต่อสู้ในในของทัพทัพคำบัญชาคือผมจะอธิบายให้ฟังเลยว่าทัพคำบัญชาเนี่ยเงื่อนไขการออก skill เนี่ย อ่ามันมันคืออะไรนะคือที่ผ่านมาผมอาจจะรีวิวโดยอาจจะรีวิวแค่คุณสมบัติคืออ่าให้สถานะการออก skill ตัวไหนใช้แล้วก็จัดทัพยังไงใช่ไหมแต่ทีเนี้ยในคลิปเนี้ยผมว่าผมจะมาอธิบายให้มันเจาะลึกลงไปก็คือ อ่าในเทพเนี่ยการทำงานเวลาเรา fight กันใช่ไหมในในแต่ละ turn เนี่ย ก็คืออย่างเล่าเซียนฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายมือฝั่งฝั่งบุกนะเล่าเซียนพอเข้าสนามมาปุ๊บเขาก็จะใช้ปลุกใช่ไหมเพื่อเพิ่ม buff หลบหลีกให้กับ อ่าขุนพลในทีมเดียวกันใช่ไหมแต่ทีเนี้ย พอเล่าเซียนฝั่งฝั่งบุกเนี่ยเขาออก skill ปลุกเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ฝั่งขวาเนี่ยซึ่งใช้เทพคำบัญชาเนี่ย ซึ่งรอตั้งรับอยู่แล้วคือทีเนี้ยไอ้ฝั่งขวากับฝั่งบุกฝั่งบุกเขาจะใช้ skill ปลุกก่อนใช่ไหมพอฝั่งขวาใช้ skill ปลุกปุ๊บเนี่ยฝั่งซ้ายมันมันเข้าเงื่อนไขของเทพคำบัญชาไงเพราะว่าอ่าผมอาจารย์ให้ฟังเทพคำบัญชาก็คืออ่าหลังทหารศัตรูปล่อย skill ใดๆนะเห็นไหมมันก็จะทำให้ขุนพลทหารมิตรสองนายฟื้นฟูกำลังทหารแล้วก็ได้รับสถานะอีหัวแล้วก็เลียนแบบ skill ตนเองนะครับอันนี้ก็คือ ถ้าก็คือสมมติเนี่ยก็คือเล่าเซียนเขาเนี่ยฝั่งซ้ายนะเล่าเซียนฝั่งซ้ายเขาออก skill ปลุกไงก็คือถือว่า skill ใดๆก็แล้วแต่แต่ทีนี้พอเล่าเซียนมันใช้ปุ๊บเนี่ย ฝั่งขวาเขาก็จะใช้เข้าเงื่อนไขไงก็คือเมื่อขุนพลศัตรูใช้ skill ใดๆก็คือจะทำให้ตัวเองเนี่ย ออกอ่าใช้ skill เทพขึ้นมานะครับก็คือได้สถานะยี่หัวหรือว่าเพิ่มกำลังทหารเนี่ยคือผมไม่พูดถึงแต่ผมจะมาพูดถึงตรงเงื่อนไขการออก skill ตนเองนะก็คือการเพิ่มนะ ก็จะทำให้เล่าเซียนออก skill นะครับอ่าแต่ทีนี้ถ้าเล่าเซียนไม่ออกก็ต้องเป็นจกหยงนะครับแต่ถ้าจกหยงออก อันนี้คือเข้าเข้าบล็อกเลยนะครับก็คือพอจกหยง เอส พี เนี่ยออกเงื่อนไขเทพนะจกหยง เอส พี ก็จะใช้ skill นะครับของตนเองก็คือสร้าง damage เผาไหม้นะครับอ่าสร้าง damage เผาไหม้ก็คือเนี่ยไอ้ skill ข้างบนเนี่ยก็คือขว้างมีดชุดไฟนะครับก็คือเป็น skill ทั่วไปก็คือจะเลียนแบบ skill ทั่วไปเนี่ย ใส่ศัตรูปุ๊บแล้วก็สร้าง damage เผาไหม้นะครับอ่าการ combo พอสร้าง damage เผาไหม้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจกหยงตำนานนะครับก็จะออก skill ปลุกตื่นนะก็คือเมื่อ ทหารมิตรสร้าง damage เผาไหม้ก็จะเข้าเงื่อนไขนะครับอันนี้ก็คือการ combo นะครับคือคลิปเนี้ยอาจจะยาวนิดนึงแล้วก็ละเอียดนิดนึงเพราะว่าผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้ได้ลองหัดจัดทัพนะครับจัดทัพจัด combo นะครับแล้วก็จะได้เข้าใจพอเข้าใจแล้วเนี่ยก็จะจัดทัพง่ายขึ้นนะบางทีบางท่านอาจจะแบบเห็นเขาจัดแบบนี้แต่ไม่รู้ว่า จัดแบบนี้เขาจัดเพราะอะไรแล้วก็แบบบางทีแบบเจอทัพแบบนี้ขุนยืนแบบนี้ใช้ skill นี้ใช้เทพนี้แล้วเราจะแก้ยังไง อันนี้ก็คือวิธีการแก้นะ ถ้าเราไม่อยากให้ฝั่งฝั่งตั้งรับเนี่ยเขาออก skill เทพหรือว่าคำบัญชาก่อนเนี่ยก็คือพยายามเอาเล่าเซียนหลบนะครับหลบ หลบไปอยู่แถวที่สามก็ได้แต่ บางคนเขาก็แบบว่ามันมีเบ้งอยู่แล้วแล้วบางทีไม่มีไม่รู้จะเอาตัวไหนเส้นใช่ไหมอ่าก็ประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าว่าเราจะแก้กันจริงๆก็คืออาจจะต้องหลบหลบเล่าเซียนไว้ก่อนนะแต่ทีนี้เขามีเบ้งด้วยก็ต้องหลบสองตัวนะครับก็คืออาจจะมีตัวเส้นสองตัวนะอ่าตัวเส้นสองตัวซึ่งเพื่อไม่ให้เขาใช้ skill เทพก่อนนะสำหรับฝั่งตั้งรับอันนี้อ่าในเกมนี้ก็อ่าในในการ battle นี้ก็อาจจะทำให้อ่าทัพของท่านแตงหรือท่านสาเกเนี่ยเขา ชนะไปนะเดี๋ยวเรามาดูสักรอบนะ ฮะเขาก็จะเลียนแบบ skill นะครับนี่แต่ก็เช่นกันนะ นี่ทางนี้เขาก็ ออก skill เหมือนกันนะนี่ เนี่ยอันนี้ก็คือ อ่า อันนี้ก็เขาก็เส้นละเบ้งขึ้นมานะอ่าปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูนะ อืม อันนี้ใช้เทพนะครับนี่ คำบัญชานะครับนี่นะก็จะสร้าง damage เผาไหม้เสร็จปุ๊บนะจกหยงนะครับก็จะออก skill ปลุกนะครับ อ่า นี่นะครับ การ combo ก็ประมาณนี้นะครับนี่ผมว่าเนี่ยผมถึงบอกว่าทัพไฟ ทัพบางทองตัวนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะ ตั้งรับดีนะ บุกผมไม่แน่ใจนะแต่คือตั้งรับเนี่ย ผมว่าผมตีแตกยากนะขนาดในระดับประสุเนี่ยผมก็มองว่าทัพทัพไฟถ้าตั้งรับ ตั้งกันในเมืองเนี่ย บางทีทัพเบ้งไปก็โดนเผาหายหมดนะแพ้เหมือนกันนะ ยิ่งแบบว่าทัพทัพบางทองผสมกับเบ้งด้วยนะ นี่ก็จะเป็น combo นะครับอ่าจกหยงตอนนี้จกหยงก็มาแรงนะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสู้กันนานนะเนี่ย ไม่ขาดนะแต่ แต่ก็วัดกันที่ชัยชนะนะครับเพราะว่า ในการ เค ซี เนี่ยคือมีผลนะคือ บางทีเราต้องการที่จะยึดเมืองนี้ให้ได้นะเพื่อเป็นต่อนะมันก็ต้องยอมแลกนะบางทีต้องยอมเสียทหาร หลักล้านนะเราก็ต้องอัดเข้าไปนะครับอาจจะมีขาดทุนบ้างแต่ก็ต้องยึดเมืองนี้มาให้ได้นะ คือฝั่งทางซ้ายของฮักเนี่ยเขาก็พยายามที่จะตียึดมาให้ได้นะผมว่าผมก็มองว่าน่าจะใช่นะเพราะว่าผมเองผมก็เข้าไปดูนะแต่ก็ไม่ค่อยว่างดูตลอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลลบที่ท่านสาเกเขาส่งมาในแชทส่วนตัวให้นะครับเอามาให้ผมรีวิวแล้วผมเองผมก็อยากจะรีวิวทัพพวกระดับลาดผบด้วยนะเพื่อนๆจะได้ มีแนวทางไว้ดูเยอะๆเพราะว่าตัวผมเองผมเล่นแค่ประสุไงแต่อนาคตไม่นานนะครับผมว่าผมจะขึ้นไปเล่นที่ราชเลขาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังหา ไอ ดี ประสุอีกอีก ไอ ดี หนึ่งนะเอาไว้เล่นประสุช่วยเพื่อนนะ ก็ อันนี้ก็ ออกหมด อ่าอันนี้ดูดูอันนี้ต่ออันนี้ก็ตั้งรับชนะนะ อืมก็เป็นทัพเดิมนะ ทัพเดิมอ่าส่วนทางฮักก็เขาก็เปลี่ยนเป็นทัพไฟมานะ เนี่ยเขาก็เชื่อไหมว่าอ่าเขาค่อนข้างที่จะแก้ หาวิธีการแก้ทัพนี้นะเพราะว่า อย่างตอนผมเล่นประตูผมเองผมก็เจอนะ ผมเจอ ตั้งทัพไฟไว้ผมเอาเบ้งเข้าไปหายนะครับบางทีอัดเบ้งเข้าไปเต็มทัพเลยนะแสนหนึ่งโดนโดนบางท้องกับเบ้งเนี่ยตั้งรับ เข้าไปตีทัพเบ้งผมหายหมดเลยนะเบ้งผสมจ้านบางทีก็หายเบ้งเล่าเซียนก็หายผมบางทีผมก็เลยต้องเอาบางท้องนี่แหละใส่ทหารหลักหมื่นไปนะเพื่อแบบไปทำ damage ไปไปต่อมันก็ได้นะแต่มันมันไม่แตกทีเดียวนะครับมันก็จะทำให้เราแบบเสียเวลานะกว่าจะยึดเมืองนี้เขาได้ เราเสียเวลาที่จะไปช่วยเพื่อนทางจุดอื่นบางทีผมว่า ทำไว้ก็ดีนะครับสำหรับทัพ ในระดับประสุนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเสียเยอะนะ แต่ทางซ้ายทางของฮักก็ขาดทุนอยู่นะ อ่าก็เดี๋ยว มาดูนะครับว่าระหว่างทัพบางทองเขาก็อาจจะแก้มาดีเดี๋ยวเรามาดูเทพเขาด้วยนะ เทพเขาก็จะเป็นเป็นอ่าซ่อนเร้นว่างเปล่านะครับอ่าแล้วก็คำบัญชานะแล้วก็ยักษ์สี่นะครับก็สามเทพ อ่า เหมือนกันนะครับเหมือนกับทางท่านสาเกนะ ยักษ์สี่คำบัญชาแล้วก็ซ่อนเร้นนะครับแต่ต่างกันตรงที่ว่าทางท่านสาเกเขาใช้เบ่งนะก็คือ อ่าเน้นทัพหลักเป็นทัพบางทองเลยครับทัพทัพเผ่านะครับทัพไฟเลย นะครับส่วนทาง อ่าทางฮักนี่เขาทัพหลักเขาก็จะเป็น อ่าเสน่ห์นะเป็น เสน่ห์เย้ายวนใจคำบัญชานะครับ ตอนนี้เขาก็แก้เกมโดยการใช้ บางทองมาแก้นะเอาบางทองมาชนเลยนะครับ ก็ อย่ามาดูการทำงานนะครับเหมือนเดิมนะเรามาดูว่า ใครจะออกปลุกก่อนนะแต่ทีเนี้ยทาง ทางทัพบุกเนี่ย เขา ไม่มีตัวที่จะเข้าสนามมาแล้วออกปลุกนะครับนี่แล้วเรามาดูว่าถ้าเข้ามาในสนามแล้วไม่มีตัวที่จะออก skill ก่อนทางเนี้ยมันจะไม่เหมือนกับ รอบที่แล้วนะที่ผมให้ดูก็คือจะใช้เทพนะฝั่งรับจะใช้เทพเดี๋ยวเรามาดูดิ อ่าเมื่อกี้เหมือนใครจะไล่นะ อ่าเห็นไหมเล่าเซียนก็จะเนี้ยทีเนี้ยเพราะว่า อ่า ตอนเนี้ยก็คือจกหยงนะครับอ่าจกหยงทางบุกเนี่ยเหมือนเขาแก้มาแล้วเพราะว่าเหมือนเขารู้ว่าเล่าเซียนอ่ะ มันต้องออกปลุกก่อนเพราะว่าทีเนี้ย ฝั่งบุกเขาไม่มีตัวออกปลุกก่อนนะครับอ่าฝั่งบุกเขาไม่มีตัวออกปลุกก่อนมันก็จะทำให้เล่าเซียน ของฝั่งตั้งรับเนี่ยเป็นตัวออกปลุกนะครับเป็นตัวออกปลุกก่อนเพราะว่าเมื่อเข้าสนามเมื่ออยู่ในสนามนะครับก็ จะไม่แย่งกันแต่ถ้าว่ามีเล่าเซียนทั้งบุกทั้งรับเนี่ยฝั่งบุกจะต้องใช้ก่อนนะครับอันนี้พอฝั่งบุกไม่มีตัวที่จะเข้าสนามมาแล้วออก skill ก็จะทำให้เล่าเซียน ของตั้งรับเนี่ยออกนะครับ เช่นเดิมครับเหมือนกันเลยพอเล่าเซียนฝั่งเราออกเนี่ยทีนี้คำบัญชานะครับคำบัญชา ฝั่งบุกเนี่ยมันมีแค่จกหยงตัวเดียวนะครับมันเลยทำให้ จกหยงเนี่ย ไม่ต้องแย่งการใช้เทพนะครับอ่าไม่ต้องไม่จะไม่แย่งกับใครนะครับในการใช้เทพคำบัญชาก็เลย อ่าใช้ skill เทพเลยนะครับแล้วก็เลียนแบบ skill ของตัวเองแล้วก็สร้าง damage เผาไหม้แล้วก็ combo กับจกหยงตำนานได้เลยนะครับแล้วก็ จะไป combo กับบังทองต่อนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ตาม step นะครับก็คือจกหยงก็ออกไฟนะครับเห็นไหม อ่าแล้วก็จกหยงตำนานก็ออกปลุกนะครับนี่ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็น step นี้นะ ตัวอื่นผมอ่าตัวอื่นผมจะไม่ ไม่ไม่อธิบายนะคือผมจะอธิบายเงื่อนไขเฉพาะ ตอนเข้าสนามแล้วก็ตอนใช้เทพคำบัญชาด้วยแล้วก็เล่าเซียนคือจะเน้นของใหม่นะครับเพราะว่าของเก่าสามารถหาดูเก่าๆได้นะเพราะว่าของใหม่บางทีอาจจะยังสับสนกันอยู่นะว่าเล่าเซียน มันจะแก้ยังไงแล้วก็ จะจัดยังไงให้มันได้เปรียบเสียเปรียบครับส่วนเทพก็เนี่ยประมาณนี้นะครับก็คือ เนี่ยมันเสียเปรียบตรงที่ว่า ถ้าถ้าเราออกปลุกก่อนนะเนี่ยถ้าว่าฝั่งตั้งรับเนี่ยเล่าเซียนมันออกปลุกปุ๊บเนี่ย ฝั่งฝั่งบุกซึ่ง เป็นเทพคำบัญชาเหมือนกันอย่างจกยงเนี่ยเขาก็จะออก ออก skill เลียนแบบ skill ตัวเองแล้วก็จะสร้าง combo ได้ก่อนนะก็อันนี้ก็คือเป็น trick เล็กๆละกันนะครับที่ทางผู้เล่นระดับผบนะครับเขาเอามาฝากนะก็อันนี้ผมก็ พยายามที่จะดูแล้วก็ อ่าอ่านดูพฤติกรรมขุนพลก็โอเคนะก็ประมาณนี้นะหลังจากที่อ่าน skill มาแล้วก็ ดูหลายๆรอบนะเนี่ย นะมันก็จะ เนี่ยเหมือนเหมือนจะอ่าเหมือนเหมือนจะได้เปรียบนะแต่ที่ว่าทางฮักเขาเสียเปรียบเพราะอาจจะเป็นเพราะว่า อ่า late game เนี่ยท้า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 ยรอบเนี่ย เบ้งเราขึ้นมาไงเบ้งฝั่งตั้งรับขึ้นมาก็เลยทำให้อาจจะพลิกพลิกกลับได้นะ ถ้าไม่มีผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าไม่มีเบ้งเนี่ย จะกันอยู่หรือเปล่านะ อ๋อมันมีมีจูล่งด้วยไงจูล่งเตนปันนี่ ก็ตัวนี้ก็โหดนะ เอาลงยากด้วยนะครับ แล้วก็หลังๆมาเนี่ย buff เขาจะเยอะนะครับ ไม่รู้ว่าสะสมมาจากไหนนะ เหมือนเขาดูด buff มานะ เหมือนเหมือนเหมือนเขาจะดูด buff มาเนี่ย คือ buff เนี่ยจะอยู่ที่ตัวเขาเยอะมากเลยนะครับเนี่ย อ่า ผมเคยเล่นหลายทีแล้วเนี่ย buff เขาจะดูดมาเยอะมากนะครับเพราะโอ้โหแล้วทีนี้แบบค่า damage เพิ่มคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเยอะมาก แล้วก็จะแรงด้วย แล้วก็ตายยากด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจริงหรือเปล่านะ อันนี้บางทองก็หวดไปเยอะเหมือนกันนะ อ่า แต่บางทองฝั่งบุกเขาตุยไปแล้วนะ ก็เลย อ๋อ ส่วนมากก็ damage จากบางทองนะครับ นะจูล่งแทบจะไม่ ไม่ตายนะ ตายยากมากนะ อืม แต่ถามว่าจกหยงนี่ก็โอเคเลยนะ จกหยงนี่ออก ออก skill ปลุก กระจุยเลยนะ เนี่ยจูล่งนะ จูล่งก็ตายยากนะ เนี่ย ก็ดู buff เบิบนี่คือ ไม่รู้เอามาจากไหนนะ เต็มตัวเลยนะ ดูดิ โอ้โห คือมองไม่เห็นตัวแล้วนะ เห็นแต่ buff นะ ดูดิโหยาวเถือก damage เพิ่มแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้อะไรอีกเนี่ย อันนี้กล้าหาญอีกนะครับ damage ที่ damage กายที่สร้างเพิ่มอีกยี่สิบ ได้รับมังกรอีกกบฏ อ่า ลบต่ออีกปัญญาอีกกำ อ่า แตกกำลังเพิ่มอัตราโจมตี critical นะครับ สะท้อน damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์อีก รอบสังหารอีก ลำบากสู้สุดพลังนะครับ โจมตีกายและกลยุทธ์เพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูปกป้องหลบหลีก อัตราหลบหลีกเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จูลง กายแกร่งเข้าไปอีก ฟ้าร้องเข้าไปอีก โอ้โห นี่คือจูลงนะครับ นี่บางทองเขาแย่งซีนหมดเลยนะ คือไม่ไม่ให้จูลงออก skill เลยนะ แต่ก็โอเคนะ เนี่ยจูลงตายยากมากนะ จบเกมเลือดยังเต็มอยู่ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ทัพเทพนะครับ ก็ในระดับผบนะ อืม มีดูอีกไหมปึ๊บ อันนี้อะไร อันนี้ เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็เป็นทัพเดิมตอนแรกที่ให้ดูนะครับ ก็เป็นเสน่ห์เย้ายวนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นทัพเดิมที่ตั้งรับนะครับ อืม ก็การทำงานก็ประมาณนี้นะ ก็คือ อันนี้ทัพอะไร เหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่า ถ้าจะชนกันก็พยายามอย่าออกปลุกก่อนนะ เท่าที่เท่าที่ดูนะ แต่ทีนี้มันก็ต้องวัดกันที่ว่า แต่ถ้าว่า ต้นเกมเอาอยู่ก็คือจบนะ แต่ทีนี้เท่าที่ดูคือฝั่งฮักเนี่ย ต้นเกมอะ ต้นเกมเอาไม่อยู่นะ ไม่สามารถที่จะ แล้วอย่างมันเหมือนท้ายเกมอะเหมือนที่ผมดูเมื่อกี้ท้ายเกมก็ติดบังทองกับจูล่งใช่ไหมอ่าแต่ถ้าว่าทางบุกบังทองยังอยู่เนี่ย อาจเป็นไปได้นะแต่อาจจะเป็นเพราะว่าจุดเปลี่ยนอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเบ้งออกมากลางยันนะฝั่งตั้งรับเนี่ยพอเบ้งมากลางยันเนี่ย อาจจะทำให้ทัพบุกเสียหลักนิดหน่อยนะเพราะว่าทัพบุกไม่ได้เอาเบ้งมาด้วยนะ อ่าแต่พอทัพที่เอาเบ้งมาก็แพ้อยู่แล้วนะคือเอาจริงๆนะ อ่าทัพที่แบบว่า เนี่ย เป็นทัพที่เอาง่ายๆคือทัพไหนก็ได้ที่ไม่มีบังทองมานะ มันสู้บังทองไม่ได้นะตอนนี้นะทัพบังทองนะผมไม่แน่ใจนะผมเคยเจออยู่นะไม่รู้ว่าผมจะมีผลลบ อะไรหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเยอะแล้วนะ ไม่รู้ว่าไปบวกตรงไหนมาแต่คือ ผมเจอนะเจอจนแบบ ต้องทำอะบางทีผมว่าผมต้องทำอะไรเงี้ย อันนี้ไม่มีนะ อันนี้ไม่ได้สู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าผมเจอเดี๋ยวผมจะเก็บเอาไว้นะ อันนี้อะไร อันนี้ผมเจอเดี๋ยวผมจะบันทึกเก็บไว้ให้รีวิวนะครับวันนี้ผมก็มาวิเคราะห์นะครับสำหรับทัพที่เขาใช้เล่นชิงจักรกันนะที่เขาเอาไว้ต่อสู้กันในการ เค ซี นะก็ ประมาณนี้นะทัพเพื่อนๆก็ ลองเอาไปจัดกันได้นะมีที่ผมอ่ามีที่ผมบอกก็มีจกยง เอส พี เล่าเซียนตำนานบางทองหัวโตนะครับจิวยี่จกยงตำนานจูกัดเหลียงซุนซ่างเซียงแล้วก็จูลงนะครับนี่นะ ก็เป็นสามเทพนะก็มีคำบัญชายักษ์สี่ปีศาจนะครับแล้วก็ ซ่อนเร้นนะของหัวโตตำนานนะก็ ส่วน skill ก็ตามที่ผมบอกเลยนะก็เข้าไปดูกันได้นะ เนี่ยพยายามดูเงื่อนไขนะว่าการออก skill การแก้ บางทีบางบางท่านนี่แบบว่า คือจัดตามเข้ามาไงก็เลยไม่รู้ว่า จะแก้ยังไงอะไรยังไงใช่ปะล่ะ เนี่ยอย่างสมมติว่าถ้าลักษณะเนี่ย ฝั่งบุกกับฝั่งรับเนี่ยสมมติว่าทับเหมือนกันเลยนะทับเหมือนกันเปี้ยเลยอันนี้ในระดับประสุนะทับเหมือนกันนะปุ๊บ พอเข้ามาปุ๊บบุกเนี่ยเล่าเซียนมันจะออกปลุกใช่ไหมออกปลุกเพื่อสร้างสร้างบัฟเดี๋ยวฝั่งเนี้ยเขาก็จะออกเทพก่อนอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะฝั่งนี้เขาก็จะออกเทพนะครับ ไม่ไม่เล่าเซียนก็จูลงนะก็เดี๋ยวผมจะมาลองดูด้วยว่ามันจะ จริงไหมนะ อืม เนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะครับนี่ก็คือหวังจีเขาเข้ามาก็ออก skill ฝั่งนี้เขาก็จะใช้เทพนะก็คือเงื่อนไขการใช้เทพคำบัญชาก็จะประมาณนี้นะแต่กิ้งผมไม่เห็นต้นเกมนะ เดี๋ยวผมมาดูด้วยว่าต้นเกมเขา เป็นตามเป็นไปตามเงื่อนไขหรือเปล่านะ เข้ามาปุ๊บ เล่าเซียนออกปลุกปุ๊บ เห็นไหมปุ๊บ อ่า ทางนี้เขาก็จะใช้เทพเห็นไหมครับ ก็คือ อันนี้ก็คือ trick นะครับ เงื่อนไข แต่ถ้าสมมุติว่า อ่า ถ้าเราไม่อยากให้ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามเขาออกเทพก่อนนะ ก็คืออาจจะต้องหลบนะ เดี๋ยวผมจะลอง อ่า ลอง test หลบ หลบเล่าเซียนนะ แต่ทีนี้มันก็ต้องเส้นใช่ปะล่ะ อ่า อาจจะต้อง อ่า เส้น อ่า ตัวนี้ให้ เดี๋ยวผมจะได้ให้เห็นภาพไปไว้นะ จะได้เห็นว่า ถ้าไม่มีเล่าเซียนอ่ะ อ่า ไม่มีเล่าเซียนขึ้นก่อนนะ มันจะ ทำเป็นยังไงนะ ก็กลับกลายเป็นฝั่ง ฝั่งนี้เขาจะขึ้น ขึ้น skill ปลุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้น่าจะไม่ทันนะ เนี่ยผมต้อง replay นะ เพราะว่า กว่าเราจะกว่าเราจะเข้าภาพมามันไม่ทันนะ เดี๋ยวเรามาดู replay นะครับ ปึ๊บ มา ปึ๊บ เห็นไหม เราเส้นทางนี้ก็จะออกปลุกก่อนทันทีนะครับ ก็คือเราอาจจะจัดทับไว้แบบนี้แหละ จัด จัดไว้เลย แต่ทีนี้เวลาจะแก้นะครับ เวลาจะแก้ทาง เวลาเจอพวกตั้งทับไว้จะแก้ทาง ก็อาจจะต้องมีสับเปลี่ยนขุนนิดนึงนะครับ อย่างอันนี้ก็แก้ อาจจะเอาเล่าเส้นหลบมาก่อนนะ แล้วก็มาหาตัวเส้นแทนนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยออกปลุกก่อน แล้วจะทำให้ฝั่งเราเนี่ย ใช้เทพได้ก่อนนะครับ นี่มาดูปุ๊บ อ่าไหมจูล่งเราก็จะใช้เทพได้ก่อน แล้วก็เลียนแบบ skill ตัวเอง แล้วก็คือตีเลยนะครับ หวดป้างเข้าไป เสร็จปุ๊บทางนี้เขาก็ใช้ skill ทั่วไปอีกนะครับ นี่แล้วก็หวังจีขึ้นมาใช้ skill ปลุกอีก นี่ก็จะใช้เทพต่อนะครับ จูล่งนะครับ แล้วก็เลียนแบบ skill ตัวเองหวดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะที่เหลือก็เราก็มา combo จัด combo ต่อไปจากจูล่งอีกทีก็ได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ อาจจะเป็นแบบ ใส่ไอ้นี่ไปเลยก็ได้ อ่า อย่างสมมติว่าจะจะต่อจากจูล่งก็อาจจะเป็นกองซุนจ้านตำนานนะครับ ก็คือจูล่งสร้าง damage กายให้กองซุนจ้านเขา เลียนแบบ skill ของจูล่งอีกที อันนี้ก็ได้นะ อ่า แต่ผมก็ไม่เคยลองนะ แต่คืออันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ trick เล็กๆนะครับ ที่ทางท่านสาเกเขาได้ ส่งมาให้ผมนะครับ อ่า ก็จะเป็น trick ของการ skill ก็อ่ามีหนึ่งเลยก็คือเงื่อนไขการเข้า skill เทพของคามันชานะครับ แล้วก็เงื่อนไขการ ใช้ skill เมื่อเข้าสนาม แล้วก็การแก้ทางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยาวแล้ว ก็ ขอฝากเพื่อนๆด้วยนะสำหรับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าไม่รู้ว่าจะมีอะไรให้รีวิวอีกนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันต่อสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ